สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีคุณนายทั้งสามคนนั่นแหละ เขาเป็นเพื่อนรักกัน เรียนมารุ่นเดียวกันตั้งแต่เล็กจนโต จนมีครอบครัวมีลูกมีเต้า เขาก็มาเจอกันในงานเลี้ยงรุ่นศิษย์เก่า หกสิบปี ต่างคนก็ต่างยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็นั่งคุยกัน ทั้งสามคนเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่เล็ก ก็เลยคุยกันไปคุยกันมา คนแรกก็ถามว่าลูกคนที่สองเป็นยังไงบ้าง ส่วนคนที่สองก็ถามลูกคนแรกทำงานอะไร ส่วนคนที่สามก็ลุกไปตักอาหารกิน ก็เลยไม่ได้คุยอะไร สองคนนั่งคุยกันอยู่ คุณนายคนแรกเขาก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเขาจบปริญญาเอกมาจากต่างประเทศ กลับมาประเทศไทยก็เป็นผู้จัดการธนาคารใหญ่ ร่ำรวยซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถซื้อลานี่เขายังใจดีอีกนะ ซื้อรถเบนซ์ป้ายแดงให้เพื่อนเขาไปฟรีๆด้วยนะ คุณนายคนแรกก็เลยถามคุณนายคนที่สองว่า แล้วเธอล่ะมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณนายคนที่สองเขาก็เลยบอกว่ามีลูกชายเหมือนกัน จบปริญญาโทจากอเมริกา กลับมาก็ทำธุรกิจใหญ่โตเกี่ยวกับสื่อสารต่างประเทศส่งออกมั่งอะไรบ้าง ร่ำรวย ทุกวันนี้เขาก็มีทุกอย่างทั้งบ้านทั้งรถใหญ่โต นี่เขาก็ใจดีนะ เขาก็ซื้อบ้านให้เพื่อนเขา หลังละสี่ล้านกว่า ให้ฟรีๆน่ะ คุยโมโอ้อวดกันไปสองคน ส่วนยายคนที่สามไปตักข้าวมาเสร็จก็เลยมานั่งที่โต๊ะ คุณนายทั้งสองคนนั้นก็เลยถามคุณนายคนที่สามไปว่า นี่เธอ ฉันคุยกันเรื่องลูกชายของฉันเนี่ย ว่าลูกชายของฉันเนี่ยเขาร่ำรวยกันหมดแล้ว แถมยังเป็นคนใจดีซื้อรถป้ายแดงซื้อบ้านใหม่ๆให้เพื่อนฟรีๆ แล้วเธอล่ะ มีลูกหญิงหรือลูกชาย ส่วนคุณนายคนที่สามก็เลยบอกว่าฉันก็มีลูกชาย แต่เขาอะ ไม่มีงานทำหรอกช่วงเนี้ย เดินไปเดินมาว่างๆแต่เขาน่ะเป็นคนโชคดี เขามีเพื่อนดี ไอ้เพื่อนเขาเนี่ยมันมีไม่กี่คนแต่ไอ้เพื่อนคนแรกเนี่ยเขาก็ซื้อรถเบนซ์ป้ายแดงให้ ส่วนไอ้คนที่สองเนี่ย ก็ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆให้ในราคาสี่ล้านกว่า ลูกฉันเนี่ยมันโชคดีจริงๆ อืม